มันแม่หนาเลยแม่นางมือมือนึงเลยติ
เออ
เออเนี่ยยานางนี่เนาะ
พุ่นข้างล่างก็มีแต่หน้าแหล
นี่มันออกอยู่นี่
อันพี่น้องอยู่บ้านใดพากันอยู่บ้านใดมาเก็บเห็ดนี่
โอ้ไกลอยู่ทางบัวขาวพุ่นล่ะ ทางกุชินารายณ์พุ่นล่ะ
อ๋อ ป๊าดหมู่เจ้าจังมาเก็บไกลแท้
โอ้ยมันบ่มีโคกอยู่บ้านนั่น
โอ้ยเจ้า
หาโคกสิเก็บก็บ่มีเขาเจ้าปลูกไว้เบิด
อันเห็ดเจ้าซั่นบ่นี่
แม่นเฮ็ดข่อยนี่ล่ะ
มันจะมางามดีหนาเลยนาง
เออคือเจ้าได้งามแท้
แม่นาง
ไปเก็บเอาอยู่ดอนใดคืองาม
ย้อนนี่ละใกล้ๆนี่ละนี่
อ๋ออันนี้ดิอันแม่ใหญ่อันนี้คือสิเอาเห็ดตั้งแต่อันไปเฮ็ดหัวเสียอันบ่นี่
เออใส่ปลาปล่อยใส่ปลาย่าง
โอ้เจ้าเอาไปเลี้ยงดอกติเออก็ว่าจั่นแน่เฮ้อข้อยก็ว่าสิท้วงอยู่
เออ พุ่นเบิ่งแน่ของข่อยพุ่นโอ้ยแต่สวรรค์พุ่นน่ะ
โอ้ ย
งามค่ะงามแนว
ปวด
งามบ่พุ่น
โอ
เอาเฮ็ดหนา
้
เยี่ยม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 
แดงนะ
ให้ละของแม่ใหญ่อันนี้อยู่ไสแล้ว
ต้องมีไงนี่บ่มี
โอ้แม่ใหญ่เอ่อนันทาพาไปนี่
มีน้ำท่าผ้าไปอยู่กับตา
โอ้มีบ่
แม่นจ้า
โอ้รุ่นเดียวกันเลยตัวนี้
รุ่นเดียวกันเนาะแม่แต่ของเราเนี่ยสมางามจะเฮ็ดหน้าแดงพี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะเอ
เนาะเนาะตานั่นเนาะงามคักอีห้ลี
ยงามไผนางเด้อหมู่มื้อนี้
ขายอยู่บ่
บ่ขายแล้ว
จักบาทจักบาทตาลจักบาท
ห่วย
เหมาเหมา
ห้าร้อยพุ่นละเนาะห้าร้อยพุ่นเด้นี่คันขายนี่
เหมากันเลยมั้ยเอาเอาสิจะเอาค่าแห้งเชียวไป
<laughs> บ่เอาสามร้อยบ่ค่าแห้งสามร้อยบ่
เออ เอาเออเออเออ
โอเคโอเคโอเคต่อไงไง
เออก็บอกจังสิเอาบาดนี้ตกลงกันเดี๋ยวข่อยก็สิไปจำหน่ายต่อตัว
เออโอเคโอเค
ว่างามเฮ็ดหน้า